การโยนเปตองลูกเลียด เป็นการโยนให้ลูกเปตองเลียดหรือพุ่งไปกับพื้นสนาม ระยะในการโยนลูกเปตองให้ตกตั้งแต่จุดยืนวงกลม แต่ไม่เกิน 3 เมตร ใช้แรงเหวี่ยงจากแขนข้อมือและปลายนิ้ว ส่งลูกออกไป ถ้าระยะทางที่ลูกเปตองวิ่งเข้าหาเป้ามีระยะทางไกล ทิศทางของลูกเปตองอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ตามลักษณะของพื้นสนาม การโยนลูกแบบนี้เหมาะสำหรับพื้นสนามเรียบเท่านั้น แบบฝึกทักษะที่ 1 การฝึกโยนเปตองลูกเลียดโดยใช้คานต่างระดับกำหนดจุดตก ให้ผู้ฝึกนั่งโยนลูกเปตองเข้าไปตกใต้คานในระยะ 3 เมตรจากวงยืน ก่อนให้ลูกเคลื่อนตัวลอดคานต่างระดับไปหาเป้าหมาย ฝึกโยนทุกระยะการโยนคือ 4 เมตร 5 เมตร และ 6 เมตร ตามลำดับ และฝึกจากระยะ 6 เมตร 5 เมตร และ 4 เมตร ตามลำดับ โดยให้ฝึกการโยนตำแหน่งละ 3 ลูก เกณฑ์การฝึก ในแต่ละระยะให้นั่งโยนลูกเปตองลอดใต้คานไปหาเป้าหมายได้จำนวน 5 ลูกจึงจะผ่าน แบบฝึกทักษะที่ 2 การฝึกยืนโยนเปตองลูกเลียดโดยใช้คานต่างระดับกำหนดจุดตก ให้ผู้ฝึกยืนโยนลูกเปตองเข้าไปตกใต้คานในระยะ 3 เมตร จากวงยืน ก่อนให้ลูกเคลื่อนตัวลอดคานต่างระดับไปหาเป้าหมาย ฝึกโยนทุกระยะการโยนคือ 4 เมตร 5 เมตร และ 6 เมตร ตามลำดับ และเริ่มโยนระยะ 6 เมตร 5 เมตร และ 4 เมตร โดยให้ฝึกการโยนตำแหน่งละ 3 ลูก เกณฑ์การฝึกในแต่ละระยะให้ยืนโยนลูกเปตองลอดใต้คานไปหาเป้าหมายให้ได้จำนวน 5 ลูกจึงจะผ่าน